ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องใจดีสามนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาทำการรีวิว เครื่องสว่านไร้สายครับของ MAKITA เป็นตัว สิบแปด โวลต์ครับผม เป็นรุ่น ดี เอช พี สี่ห้าสาม เอส เอฟ หนึ่ง เจ ครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับจะได้มาเป็นกล่องพลาสติก Mug Pack MAKITA นะครับ Type ทู ตัวนี้เป็นกล่องพลาสติกอย่างดีเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมีเป็นใบคู่มือให้ครับผม พร้อมกับตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นรุ่น ดี เอช พี สี่ห้าสาม ครับ ตัวนี้สามารถจับดอกได้สูงสุด สิบสาม มิลหรือว่า สี่ หุ่นนะครับผม พร้อมกับแบตเตอรี่ สาม โวลต์ แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จครับผมเป็นตัวแท่นชาร์จสำหรับแบต สิบแปด โวลต์ MAKITA นะครับ รุ่น ดี ซี หนึ่งแปด เอส ดี ครับ แล้วก็มีเป็น ดอกขันสกรูให้ครับผมด้านหนึ่งจะเป็นแบบแฉกนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบตรง
สวัสดีครับผมช่างเทคนิคของทาง MAKITA นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่อง ดี เอช พี สี่ห้าสาม นะครับผม ว่ามีลักษณะการใช้งานยังไง แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับผมใช้งานแบบไหนบ้างนะครับผม ดี เอช พี สี่ห้าสาม นะครับผมก็จะใช้พลังงานแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสว่านกระแทก สาม ระบบนะครับผมก็สามารถเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะอิฐได้นะครับผมโดยสามารถเจาะไม้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก มิลนะครับผมเจาะเหล็กแล้วก็เจาะอิฐอยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับผมส่วนหัวจับนะครับผมจะสามารถจับได้สูงสุด สิบสาม มิลนะครับผมตอนนี้ก็จะมีสอง speed ด้วยกันนะครับผมก็คือ speed หนึ่งก็อยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่ร้อย นะครับผมส่วน speed ที่สองก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม อ่าครับผมสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบไกปืนนะครับผมสามารถปรับได้หลาย speed นะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องก็จะสามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับผม ในส่วนของระยะเวลาในการใช้งานของตัวเครื่องนะครับผมแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์นะครับผมตัวเครื่อง สามารถใช้งานได้ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงครับผมขึ้นอยู่เกี่ยวกับลักษณะการใช้งานนะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าขันน็อตก็จะขันได้ประมาณ ห้าร้อย กว่าตัวครับผม ครับผม ต่อมาแล้วก็จะมาดูสัญลักษณ์ต่างๆที่มีในตัวเครื่องกันนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานว่าใช้งานยังไงกันนะครับผม ครับผมก็จะเห็นได้ว่า ในตัวเครื่องก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบหกนะครับผมทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละสัญลักษณ์ ใช้งานยังไงแล้วก็ตัวเลขหนึ่งถึงสิบหกใช้อยู่ในโหมดไหนนะครับผม ครับผมสัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นดอกสว่านนะครับผมก็คือจะใช้ในสำหรับโหมดเจาะนะครับผมเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับผมต่อมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปน็อตนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ในการขันน็อตขันสกรูนะครับผมตัวนี้จะสามารถปรับระดับได้ถึงความแน่นในการขันได้ถึง สิบหก ระดับนะครับผม ครับผมต่อมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นคล้ายๆรูปค้อนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโหมดในการเจาะขันเจาะกระแทกนะครับผมสามารถเจาะอิฐบล็อกอิฐมวลเบาหรือว่าผนังก่อผนังฉาบได้นะครับผม
ครับสำหรับแท่นชาร์จรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ดี ซี หนึ่งแปด เอส ดี นะครับสำหรับใช้ชาร์จแบต สิบแปด โวลต์ของ MAKITA ครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายสถานะไฟฟ้าในกรณีต่างๆนะครับ โดย ช่องไฟนะครับจะมีอยู่สองช่องด้านล่างนะครับจะจะแสดงตามกรณีดังนี้ครับก็คือเป็นช่องแรกเลยครับผมที่เป็นรูปปลั๊กไฟ จะแสดงเมื่อสถานะพร้อมใช้งานเมื่อเราเสียบปลั๊กนะครับก็คือจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวกระพริบ ส่วนช่องที่สองนะครับก็คือจะแสดงเมื่อแบตเตอรี่ร้อนอยู่นะครับก็คือจะขึ้นเป็นไฟสีแดงกระพริบครับผม ช่องที่สามนะครับจะขึ้นเป็นไฟสีแดงค้างไว้นะครับก็คือเอ่อกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ ส่วนช่องที่สี่นะครับจะขึ้นเป็นสีแดงสีเขียว ค้างไว้พร้อมกันนะครับก็คือแบตเตอรี่ชาร์จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนช่องที่ห้านะครับ ที่เป็นรูปแบตเต็มอยู่นะครับก็คือจะแสดงเป็นไฟสีเขียวค้างไว้ก็คือแบต ชาร์จเต็มแล้วครับผม ส่วนช่องที่หก จะแสดงไฟเป็นสีแดงสีเขียวกระพริบพร้อมกันนะครับก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้เสียอยู่ครับผม